สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาต่อกันที่หุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยเช้าช่อง9ค่ะ หุ้นไทยเช้า ช่อง9ค่ะ นะคะผิดถูกขออภัยนะคะ ผิดถูกยังไงเนี่ยเป็นไปตามสูตรนะคะหวยหุ้นไทย นะคะ10บนค่ะ ของเราก็ยัง แม่น10บนนะคะเมื่อวานก็ได้กันไปอยู่นะคะ10บนนะคะ5 0 9 3 2ค่ะ10บนค่ะ เด่นเด่นจัดไปเลยนะคะ5 9 0ค่ะเด่น ดึงมา2ตัว5กับ9ค่ะเราฟัน9นะคะวันนี้ นะคะเจาะให้นะคะ59ค่ะ5 3 5 2 5 0ค่ะ9นี่59นะคะ93 92 90กลับหัวก็60 06นะคะ60 06นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เอาอะไรมาลูกให้แม่ดูซิ ไปคาบอะไรมาเนี่ยอ๋อน้องแมว ออกไปข้างนอกไปคาบอันนี้มา คาบอันนี้มา ตัวการ์ตูนอะไร มีเลขอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีเลขนะคะ อันนี้ไม่มีเลขค่ะ อ่ะลูกอ่ะให้คืนอ่ะเอาเล่นเล่น ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ วันนี้วันที่17ค่ะเช้าที่17เดือน2ปี64ค่ะ นะคะตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ไทยเที่ยงไทยบ่ายถ้ามาทันก็จะมาให้ต่อแต่ วันนี้ขอออกไปข้างนอกก่อน นะถ้าทันก็ ไม่นั่นก็จะเป็นไทยเย็นแทนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย